สวัสดีทุกท่านนะครับ อยู่กับ adisornfamily นะครับนะมาดูกันต่อนะ เอ๊ะ นู่นทางนู้นเขาทำอะไรกันนะฮะนู่นนะฮะ Youtuber เรานะฮะ เอาอะไรมาขายหรือเปล่านะฮะ แม่ค้าเอาของมาขายนะครับ ฝั่งนู้นนะครับนะ โอ้โห ถือกันคนละกล่องเลยนะ สงสัยเอาข้าวมานะครับ นี่นะครับ บรรยากาศ โอ้โห มาดูครับ หนุ่มเมฆทำอะไรนะฮะ กิจกรรมเช้านี้ จะวางท่อประปาหรือเปล่านะฮะ นี่มาดูอ่า เอฟ ซี ทางบ้านคิดว่าเป็นอะไรนะครับคอมเมนต์ใต้คลิปกันนะฮะ มาเดากันว่า อ่าสวัสดีป้าไทยบ้านด้วยนะครับพี่เฟื่องสวัสดีครับนะฮะหนุ่มเมฆสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
นะฮะ ที่เฮ็ดหยังกันครับ
ปลูกต้นไม้ครับ
โอ้โหจะปลูกต้นไม้ อ๋อ
ปลูกต้นไม้
โครงการนะครับนี่นะครับสะพาน รักจำปาดง ยืมคำพูดลุงจิมมี่มานะสะพานมิตรภาพจำปาดงนะฮะพูดผิด <laughs> สะพานมิตรภาพจำปาดงนะมีหลายชื่อมากนะฮะ
มีหลายชื่อนะครับ
สะพานมิตรภาพจำปาดงของเรานะฮะจะได้สวยๆนะครับ จะสังเกตว่าเป็นขี้หินแห่นะครับขุดยากมากนะครับมือก็จะบวมนะฮะ
มันเป็นหินก้อน
ภาษาไทยเรียกอะไรครับหินอันเนี้ย
ลูกลังครับ
หินลูกรัง
ครับผมภาษาอีสานเราหินแห่นะครับ
หินแห่ครับ
<laughs>
เอ๊ะนี่นี่ นี่รอยลุงขีดไว้เนี่ย มันลึกพอยังนี้
สักหน่อยก็ได้ครับ
<laughs>
อืมโทษโทษโทษ
เราเป็นอย่างดอก
ไม่คิดว่ามันจะกระเด็นขนาดนี้ เป็นดินแห้งเนาะ
อาจจะสองกินข้าว
ครับ เอาเลยครับ เพื่อนเอายังมาขายครับ
อื้อหือ
นะนี่นะครับ เป็นข้าวกล่องเหรอครับ
ครับก็ ยาวไปถึงนู่นเลยนะครับเราจะเอาต้นไม้ลง โอเคครับคลิปนี้ก็เก็บไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
นี่นะฮะ
ครับฝากด้วยคือสะพานดี ดีก็ฟรีครับโอ้ยหอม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 
เป็นต้นไม้ที่ อ่า เอฟ ซี นะครับเนาะจากเอามาจากอุดรเนาะ ก็ตรงนี้ตามพิกัดที่ป้าแตนได้พูดไว้ก็คือโครงการก่อสร้าง กาแฟนะฮะกาแฟช็อปกาแฟตรงนี้นั่นเองนะครับ ซึ่งจะเป็นช็อปของ ที พี นะครับ ของ ที พี Coffee นะครับ ก็จะเป็น จุดจำหน่ายกาแฟนะครับ แล้วก็ เอฟ ซี มาก็จะได้มาอุดหนุนตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ่ายรูปกับ สะพานมิตรภาพนี้นะฮะ นะ นี่ตอนนี้ก็ลงต้นไม้นะครับ ก็พา เอฟ ซี อัปเดตในบริเวณรอบนอกก่อนนะฮะ เดี๋ยวสักหน่อยจะไปช่วยทีมช่างมัดลวดต่อนะฮะ เดี๋ยวขอสักคลิปสองคลิปก่อนนะฮะ ถ้าได้เข้าตรงนั้นแล้วก็คือยาวเลยนะฮะ จุดก่อสร้างนะ เมื่อวานก็พากันมัดลวดกันจนค่ำมืดนะ เมื่อวานหกโมงครึ่งนะแอดกลับนะครับ กว่าจะกลับไปกว่าจะไปอาบน้ำนะครับ กว่าจะได้กินข้าวนะเมื่อวาน <laughs> หิวมากนะครับ เมื่อวาน ปกติเราก็จะกิน ผมก็จะกินข้าวประมาณ ห้าโมงนะครับ ห้าโมงครึ่งหกโมงนะครับ เวลายิ่งเราทำงานเหนื่อยเรายิ่งหิวข้าวเร็ว พี่พี เอฟ ซี ทางบ้านน่าจะนึกภาพออกเนาะ โอ้โห นี่มีองครักษ์ด้วย นิกกี้ นิกกี้ครับ อืม นอนเฝ้าล้อ นอนเฝ้ารถนะครับ
ข้าวไปด้วยไอ้ที่ของที่เดียวมันแบบอัปเดต อัปเดตเครื่องอ่ะ
นี่นะครับ
โอ้ไล่บอกว่า
บรรยากาศ
อัปเดต
แม่บ้านจะทำอะไรเหร
ไปปลูกสวนหย่อม
สวนหย่อม
ดูบรรยากาศนะฮะ
ทำแบบนี้บอก
ไม่
ไม่ทำทำแบบนี้บอก
ก็ให้เขาขีดเส้นแล้วให้ปลูกยาว
ลุงขีดเส้นให้แบบนี้บอก
แล้วก็ปลูก
อืม ป้าไทยบ้านจะปลูกยาวไปไหนครับ
ปลูกยาวไปถึงแค่ตรงนั้นแล้วก็ยาวไปถึงตรงนี้
คิดว่าจะยาวไปถึงอุดรนะ
โอ้ <laughs> จะดีแหละฮะ ตามรถไม่ไหวนะ
ไม่ มันจะมีซุ้มกาแฟเป็นหย่อมเป็นหย่อมไป
<laughs> อ๋อเป็นซุ้มกาแฟหย่อมๆนะฮะ
ใช่
นี่
เหนื่อยที่ไหนก็พักกินที่นั่น
<laughs> นะก็เป็น จุดลงต้นไม้นะครับ ผมว่าตรงนี้ต่อไปก็คงต้องใช้ปั๊มน้ำในการรดน้ำต้นไม้ครับ ต้นไม้เยอะ อ่า น้ำเรามีแล้วนะ เดี๋ยวเรารอไฟนะครับ หลังนะหลังจากที่ พี่เหม่งพี่เมย์ไปติดต่อ อีกรอบหนึ่งแล้วนะครับนะ ก็รอดูว่าเขาจะมา ดำเนินการวันไหนนะครับนะ ก็จะได้ใช้น้ำนะครับ อาจจะสูบจากสระเอามารดน้ำต้นไม้นะครับ จะสังเกตว่าต้นไม้ตอนนี้เยอะนะครับ แต่ เอ่อยังไม่มีปั๊มน้ำที่จะเอาไว้สำหรับรดน้ำต้นไม้นะครับ แต่ว่าปั๊มน้ำสำหรับใช้ในการชำระล้างร่างกายนะมีแล้วนะครับนะ ก็สำหรับต้นรดน้ำต้นไม้เราเอาจากสระก็ได้นะครับ ถ้าเรามีไฟฟ้านะครับ ถ้าเรามีไฟฟ้าเราก็นำน้ำจากสระมารดน้ำต้นไม้ได้ ต้นไม้ตอนนี้เราเริ่มเยอะแล้วนะฮะ อ่ะก็ ขอบคุณ เอฟ ซี ทุกท่านที่ชมคลิปนี้ให้ด้วยนะครับ ก็อย่าลืมฝากผลิตภัณฑ์ ที พี Coffee นะครับ สั่งซื้อให้กับพี่ๆ Youtuber ของเราทุกๆช่องเลยนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะ ฝากให้ช่อง Adisorn Family ด้วยนะครับ ศูนย์ เก้า สอง เจ็ด เก้า สี่ เจ็ด ห้า สอง หก นะครับ สวัสดีครับ